คำว่าปฏิบัติเนี่ย เราใช้คำเดียวที่เป็นเป้าหมาย ทุกข์ทั้งปวงเนี่ย ไม่มี สุขทั้งปวงไม่เป็น แต่เรามาปฏิบัติเราต้องเอาสุขเราต้องเอาทุกข์เนี่ย สุขขังวาทุกขังวาเนี่ย โสมนัสโทมนัสเนี่ย จะเอาอันนี้ ก็แสดงว่าไม่ปฏิบัติธรรมแต่เป็นขี้ข้าของธรรม แล้วจะมาทำให้ลำบากทำไม เป็นอัตตกิลมถานุโยคนะ เป็นกามสุขัลลิกานุโยคทำไม ไปเอาเขาทำไม สุขก็ตามทุกข์ก็ตามหรือไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตาม ดีใจเสียใจเขาบอกว่าเขาเป็นเวทนา เขาไม่เป็นใคร ไม่อยู่ที่ไหน แต่ถ้าใครไปหลงเขาเป็นทุกข์ทันทีเพราะเขาไม่มีอะไรที่จะให้สุข ให้ทุกข์อะไรกับเธอ ปฏิบัติธรรมเนี่ยเมื่อเรามีลมหายใจอยู่ มีสติอยู่มีสมาธิอยู่เราจะรู้ เรามีลมหายใจเรามีสติเรามีสมาธิอยู่เนี่ย สามตัวเนี่ยเรียกว่าอานาปานสติสมาธิ อานาปานสติสมาธิเนี่ย เรามีครบไหมเรารู้เรื่องกันไหม ลมหายใจ ต้องมีสติ ต้องตั้งมั่นเป็นสมาธิเนี่ย เธอจึงชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ เธอมีลมเธอรู้เธอมีสติเธอก็รู้ มีสมาธิเธอก็เห็น ไอ้ความรู้ความเห็นเลยกลายเป็นการปฏิบัติธรรมแบบถูกวิธี ของพระตถาคตเจ้าไม่ใช่เป็นวิธีของตัณหาของอวิชชา ที่พวกเราเสพกันอยู่ ไม่มีอักขระพยัญชนะใดๆ จะเกินลมหายใจสติสมาธิเลย แม้เกิด แม้เกิดแล้วแม้ตายตายแล้วเนี่ย เรามีลม เรามีสติ เรามีสมาธิ เรารู้ เขาเป็นแต่สักว่าแต่ลม สักว่าแต่สติ สักแต่ว่าสมาธิเขาไม่เป็นอะไร จะบัญญัติให้เขาเป็นเราของเรายังไง พอเขา จิต ตัวที่มัน รู้ว่าลมไม่ใช่เราสติไม่ใช่เราสมาธิไม่ใช่เรา ตัวนี้เขาจะสิ้นทุกข์เพราะเขาไม่มีภาระอะไร เขาจะไปยึดลมไปยึดสติยึดสมาธิเขาก็ไม่ยึด เขาไม่มีอุปทานเพราะเขารู้แล้ว เขาไม่ต้องบัญญัติสมมติเจ้าของเลย เพราะเขาปฏิบัติถูกต้องเขารู้ลม เขารู้สติเขามีสมาธิอยู่ เมื่อเข้าใจอย่างนี้ ทุกที่เรา ฝากฝังไปกับอุปทาน อันเป็นยึดนามคือกายเออคือใจเนี่ย ยึดรูปคือกายเนี่ย ยึดว่าเป็นเราของเราเนี่ย เราฝากไว้กับเขา เอากายกับใจไปฝากไว้กับอุปทาน ว่านี่เรานี่ของเราเนี่ย แต่อุปทานเขาก็ไม่สนหรอก ฝากไม่ฝากข้าพเจ้าไม่เกี่ยวเพราะข้าพเจ้าไม่ใช่ธุระ ไม่ไปขอหาบหอบทุกข์ใครเลย อุปทานไปหอบไปแล้วมันเป็นทุกข์ แม้ตั้งแต่กำมือเปล่าๆยังเป็นทุกข์แบกเข็มเล่มเดียวก็ยังเป็นทุกข์ ไม่มีที่ไหนที่ยึดแล้วไม่เป็นทุกข์ อุปทานเขาไม่จำเป็นที่จะไปรับทุกข์แทนใคร แทนคนหลงไม่ได้ อุปทานจึงเป็น พุทธภาวะได้ตรัสไว้ว่า เขาเป็นธรรมชาติของเขาเมื่อคนหลง แต่เมื่อคนรู้อยู่ไม่มีอุปทานไม่มี มันเป็นอนัตตา นี่ตัวนี้ตัวไม่มีอุปทานเป็นตัวปฏิบัติ ถูกต้อง เราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอะไรก็ตาม เราไม่เสพอุปทาน เราก็ไม่เป็นบ้าเพราะอุปทานตัณหาก็มาเป็นนายเรา อุปทานก็มาเป็นนายเรา เราเลยกลายเป็นผู้มีอิสระมีตั้งแต่ลมหายใจเข้าเปล่าๆมีสติรู้เปล่าๆมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ไม่หวั่นไหวอะไร ไม่งงอกแงแง ทำ พูด คิดทั้งวัน เขาอยู่ในลมหายใจด้วยสติ ด้วยสมาธิของเขา แล้วเขาจะเป็นอะไร เขาไม่เป็นอะไร เขาไม่เป็นทุกข์เขาไม่เป็นสุขเขาไม่เป็นเวทนา เขาไม่เป็นขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ให้พวกเราทั้งหลายรู้ รู้อะไรเอ้า เราก็บอกแล้วว่ารู้ลมก่อน รู้สติรู้สมาธิ สามอย่างเนี่ย ไม่ใช่ขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งไม่ใช่กรรมฐานข้อใดข้อหนึ่ง มันเป็นอิสระ พอเรารู้ลม มีสติ มีสมาธิแล้วเนี่ยสามตัวเนี่ยขนานอยู่เนี่ย ยามเรา ถูกปะทะ กับความยึดถืออันเป็นอุปทาน ว่าลมเป็นของเรา สติเป็นของเราปัญญาเป็นของเราเนี่ย ตัวสติที่เป็นอิสระ ตัวสมาธิที่เป็นอิสระตั้งมั่น แต่ปฏิเสธหมดเลย ปฏิเสธอุปทาน ปฏิเสธกรรมฐาน ปฏิเสธตัณหาปฏิเสธอวิชชา เพราะสติเขาเกลี้ยงเกลา เขาเป็นใบบัวไม่ติดน้ำ เขาเป็นสมาธิตั้งมั่นเป็นสมาหิโต เขาไม่ได้เป็นสมาธิอันประกอบไปด้วยอุปทาน เลยกลายเป็น บริสุทธิ์ทั้งลมหายใจเข้าออก บริสุทธิ์ทั้งสติเป็นตัวกำหนดรู้ บริสุทธิ์ทั้งสมาธิตัวตั้งมั่น เราเลยเป็นผู้ไม่มีทุกข์ทีนี้ อยู่ด้วยความรู้ รู้ลมรู้สติรู้สมาธิ อานาปานสติสมาธิเลยอยู่กันแบบสบายอย่างข้าพเจ้า ไม่มีโง่ไม่มีฉลาดอะไร เห็นแต่ธาตุขันธ์เขาปองดองกันอยู่ เขาไม่มีโทษทุกอะไร ไม่เหมือนพวกท่านนี่นั่นนั่นนี่ไม่ต้องมี พอไม่มีนั่นมันก็แสดงว่าเธอสมบูรณ์ด้วยลมอันบริสุทธิ์ยาวก็ตามสั้นก็ตามเข้าก็ตามออกก็ตาม เลยเป็นการ ได้สภาวะธรรมอันงดงามคือรู้ คนรู้อยู่นี้จะให้เป็นทุกข์ไม่มีมีแต่ทุกข์ธรรมดา เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาไม่ได้เป็นทุกข์เป็นธาตุตัณหาเป็นธาตุอวิชชา เป็นธาตุอุปทานไม่มี ไม่มีอะไรเลย ความรู้ที่มันพา คิด ความคิดที่มันพานึกเนี่ย ถ้าหากเราไปพึ่งตัณหาพึ่งอวิชชาแน่นอน นิยานิกะธรรมเทศนา เธอย่อมเป็น ของที่ค่อนขอดเธอ คือมันเป็นอัตตานิยา เป็นอหังการมมังการเฉพาะเธอเลย อัตตานิยาอหังการมมังการอาทิมานะอติมานะเนี่ย มันจะยกขบวนเข้ามาเล่นงานกับเราเลย ผลสุดท้าย อานาปนสติสมาธิ พอถูกอันตรายมาเบียดเบียนก็หวั่นไหว เหมือนลมพัดต้นไม้หักใส่กุฏิวิหารเราเนี่ย ลมมันแรงร้ายมันมาจากคนร้าย ท่านจะมายืน ท่านจะมาเดิน มารู้อารมณ์ไม่มีโอกาส ถูกมรสุม ของร้ายมาเล่นงาน ลมก็ฟั่นเฟือนเหมือนกับลมพัดรุนแรง ทำให้กิ่งไม้ใบไม้ร่วงหล่น เห็นทันตาไหมนี่แหละเห็นทันตา สติของเราที่ไม่อยู่แล้วก็ฟั่นเฟือนไปกลัว สมาธิก็หวั่นไหว แสดงว่าองค์กรของการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เป็นการรู้ลมด้วยสติด้วยสมาธิหายไปหมดเลยเหลือแต่ความสั่นสะเทือน อันเกิดมาจากตัณหา หวั่นไหวอันเกิดมาจากวิชาห่อหุ้มมืด การปฏิบัติของพวกเราไปไหนเอาก็เป็นทาสของเขาแค่นั้นแหละ ทั้งวันทั้งคืนไปเลย จิต ที่ผ่องใส ใจที่หลุดพ้นหายไปหมดเลยเหลือแต่ใจกังวล อันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น นั่นโน่นนี่กลับมากลับไปเลยเป็นก็ยุ่งอยู่เฉพาะคนเดียว ท่านรู้ไหมท่านได้ยินไหม รูปธรรมนามธรรมบริสุทธิ์กลับเป็นของสกปรกเลย